SSR จะไม่มาเลยเหรอวะคลิปเนี้ยไปผล หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์เฮ้ยมาอีกหนึ่งได้ไหมกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่channel NAKLAS ไดนะครับและวันนี้คุณอยู่กับเกม One Punch Man กันอีกครั้งหนึ่งนะครับบอกเลยว่าเกมเนี้ยตอนแรกผมเล่นแม่งไม่ติดเว้ยพอเล่นเท่านั้นแหละเมื่อไหร่จะเพิ่มพลังงานให้กูพลังงานกูไม่พอ get me more dude นะครับผมโอ้โหรอเท่าไหร่ก็รอไม่หมดเลยครับหลายหลายคนถามเข้ามาว่าอยากทราบทีมของผมนะครับตอนนี้นะครับผมปั้นเจ้าโบลอสมาระดับหนึ่งแล้วซึ่งโบลอสกับตัวหน้ากากหวานเนี่ยแม่งออกแนวเดียวกันเลยเว้ยซ้ำกันนะครับต้องอธิบายก่อนว่าตัวหน้ากากหวานเนี่ยมีการโจมตี ห้าร้อยเปอร์เซ็นต์ ที่แถวหลังนะครับส่วนโบลอสเนี่ยมีการโจมตีห้าร้อยกว่าเปอร์เซ็นต์ห้าร้อยกว่าเปอร์เซ็นต์คืออะไรสองร้อยสิบนะครับแล้วก็บวกทุกๆตัวนะครับฝ่ายตนเองนะครับที่เป็นธาตุพลังก็คือแบบมันนั่นแหละนะครับผมใส่ได้มากสุดสองตัวไม่งั้นมันจะหลุดเอฟเฟกต์เขาเรียกว่าอะไร pattern มันน่ะซึ่งนะครับตัวละครโบลอสเนี่ยก็มี skill โจมตีเดี่ยวที่รุนแรงเช่นกันคือโจมตีสามครั้งนะครับใส่เป้าหมายนะครับ damage สองร้อยสิบเปอร์เซ็นต์จากพลังโจมตีนะครับแล้วก็ตัวละครที่เป็นฝ่ายพลังนะครับจะบวกพลังให้เขาอีก หนึ่งร้อยห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับแสดงว่าสูงสุดสามตัวละครนะครับก็บวกไปอีก สามร้อยสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับเป็นห้าร้อยกว่าเปอร์เซ็นต์เหมือนกันนะครับแต่จากที่ผมใช้นะมันจะตีแบบแถวหน้าอย่างเดียวหรือเปล่าไม่รู้จากที่ผมลองนะซึ่งตัวหน้าเป็นตัวที่แข็งแข็งนะครับแล้วก็เอฟเฟกต์อีกอย่างหนึ่งที่น่าสนใจก็คืออ่าการรีเลือดของเขานะครับผมไม่ว่าตัวอะไรจะรีเลือดครับอย่างเช่น skill heal นะครับผมของจีนัทเนี่ยมันก็จะได้รับผลเช่นกันนะครับแม้แต่เราใส่อาวุธอย่างนี้นะครับหลังจากเคลื่อนที่จะฟื้นฟู สิบเปอร์เซ็นต์ มันก็จะได้ผลลัพธ์ heal ของฟื้นฟูอีกคือมันเป็น combo กันซึ่งแม่งเกือบจะโหดเลยแล้วก็อมตะเลยนะครับซึ่งวันนี้นะครับผมจะมาเปิดหาเจ้าตัวนี่เลยนะครับผมเป็นยุงนะครับที่มีเอฟเฟกต์ turn ที่สามเนี่ยจะฟื้นคืนชีพหนึ่งตัวละครกลับขึ้นมานะครับผมอันนี้คือเป็นเขาเรียกว่าเป็นเหมือน skill ที่จัดทีมแล้วก็จะได้รับนะครับและมันก็จะมี skill เมื่อนะครับทุกครั้งที่มันออกไปโจมตีหรือทำ action เนี่ยจะรักษาเพื่อนในทีมนะครับที่เลือดน้อยที่สุดนะครับจำนวนรักษาเป็น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผมอันนี้ก็คือโบลอสก็ได้รับด้วยนะเออแล้วเดี๋ยวมาดูกัน skill การโจมตีของเขาก็เช่นกันนะครับมันจะโจมตีเนี่ยสามครั้งและครั้งสุดท้ายจะเป็นการดูดเลือดนะครับโบลอสก็ได้รับด้วยผมบอกเลยว่าแทบจะโคตรหนานะครับไออีกตัวละครหนึ่งที่ผมจะใช้ combo จริงๆผมปั้นไว้แล้วนะครับมันมีอยู่แล้วดีกว่าซึ่งตัวเนี้ยถ้าเราโจมตีธรรมดาเนี่ยจะสุ่มเอฟเฟกต์กระหน่ำไปให้ตัวละครหนึ่งตัวนะครับผมแต่ถ้าใช้ก็คือจะโจมตีศัตรูทั้งแนวนอนและติดหวาดกลัวนะครับสุ่มเอฟเฟกต์ล็อกขาทำ combo กับมันทั้งกระหน่ำแล้วก็ธาตุพลังแต่จริงๆแล้วนะครับมันมีตัวอื่นที่ combo ดีกว่าแต่ว่าผมปั้นไม่ทันแล้วนะครับเดี๋ยวจะดูเซตนี้ก่อนซึ่งวันนี้เราจะมาเปิดหานะครับผมเจ็ ดสิบใบนะครับที่ผมเตรียมมานะครับสี่ ห้า หก เจ็ดสิบ แปดสิบนะครับว่าจะเจอหรือเปล่าอ่าในตู้นี้ตัวอะไรบ้างนะครับที่อยากได้เดี๋ยวจะบอกก่อนเลยแล้วกันเนาะจักรพรรดิเด็กอยากได้มากนะครับผมแล้วก็โอ้ตู้นี้ได้เปิดแค่สามครั้งอ่าทัตสึมากิโอ้โหอยากได้หลายตัวเลยเอาจริงๆนะไม่ว่าจะเป็นตัวลิงก์อ่าอันนี้เอามาทำเป็นตัวลิงก์ได้หมดเลยนะครับสามตัวถ้าไม่อยากลำบากนะผมแนะนำนะครับปั้นหน้ากากหวานเข้าได้กับทุกทีมนะครับมี skill หลักอ่าไม่พอนะครับผมเซตง่ายใช้ง่ายอ่ะตัวเนี้ยดีมากแล้วนะที่ผมใช้อยู่ไม่ว่าผ่านด่านบอสหรืออะไรตัวโอเคมากแล้วแต่ผมกระเสือกกระสนไงอยากจะเอาซะหน่อยเออให้มันชุ่มฉ่ำเข้าใจไหมกระเสือกกระสนเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับว่าวันนี้จะเป็นยังไงเออลืมบอกไปนะเออนี่นะครับปกติผมไม่ได้ติดยึดติดแบรนด์อะไรเนาะแต่ตอนนี้ก็คือได้เปลี่ยนแว่นใหม่มาใช้นี่ครับเป็น OPHTUS นะ feeling ก็รู้สึกสบายเบามากใส่คู่กับหูฟังอะไรเงี้ยก็ไม่รู้สึกนะว่าหนีบหรืออะไรอันนี้จาก feeling การใช้จริงนะสำหรับคนที่อยากลองหรือสนใจอยากจะสั่งซื้อนะครับก็ผมทิ้งลิงก์อ่าลดราคาหนึ่งร้อยบาทแล้วนะครับพิมพ์ NAKLAS ได้เลยหรืออยู่ใน description แล้วนะอ่าถ้าทุกคนกำลังมองหาแว่นดีๆสักตัวหนึ่งเนาะเอาละครับผมและสำหรับคนที่อยากจะมองหาร้านเติมเกมถามเข้ามาว่าผมเติมร้านไหนนะครับก็อย่างที่บอกเลยนะครับลิงก์อยู่ข้างล่างเลยร้าน ไอ แอม Shop นะครับไม่ว่าจะเป็น อาร์ โอ วี พับ จี หรือเจ็ดบาทนะครับได้หมดเลยโอเคงั้นเราไปสุ่มกันเลยครับเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเอาราโบรอสโอ้โหสี่สิบใบนะครับเอาแค่จักรพรรดิเด็กเอาอันนี้มาทำลิงก์นะครับแล้วก็เอายุงนะครับผมสาม สอง หนึ่งไปอัญเชิญเลยต้องบอกเลยว่า SSR ต้องมาแน่นอนหนึ่งตัวนะครับผมเป็น เอส อาร์ มาก่อนกลุ่มฟูบุกิกำลังจะมีชื่อเสียงแล้วฟูบุกินั่นแหละไอหัวเขียวนั่นแหละครับผมจบกันนะครับอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งตัวนะที่เป็นธาตุพลังเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกจริงๆแล้วโบลอสเนี่ยมันมี skill กระหน่ำเองด้วยตัวของมันเองอะท่าหนึ่งมันตีธรรมดามันติดกระหน่ำเลยนะครับเอาไปปั้นตัวอื่นดีกว่านะเอาราทองไงเต้กูกูเติมเงินมาตั้งตาย what the fuck คือมึงให้กูตัวเดียวแค่เนี้ยเหรอวะโอ้โหเอาล่ะต่อไปแนะนำว่าให้เปิดทีละสิบตัวละครนะเพราะว่ามันจะได้ เอส อาร์ แน่นอนตัวหนึ่งนะครับซึ่ง เอส อาร์ ตัวเก่งๆเนี่ยมีเยอะแกคิดว่าฉันไม่สังเกตหรือไงจิตสังหารของแกไม่ได้หรือยังไงอันนี้ผมไม่รู้นะว่าตัวอะไรไหนลองดูสิ โอ้โห ไม่ได้อยู่ใน list ที่เราอยากได้มาอีกหนึ่งได้ไหมเออเงียบกริบ โอ้โหกูถามจริงเหอะพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เอาโอนะโมเอาละพี่ไม่อยากพูดอะไรมากนะถ้าเป็นจักรพรรดิเด็กได้ยินเสียงแล้วก็จงมาเลยนะไอเด็กเออกูด่าไปหรือเปล่าวะเฮ้ยโอ้โหเรียบร้อยหากไม่อยากถูกฆ่าแล้วละก็โอ้โหผมว่าไม่น่าจะใช่ตัวที่เราตามหาหุ้ยผู้ส่งสารทะเลลึกตัวนี้เก่งนะเอาจริงนะครับตัวนี้เก่งนะเพราะว่า skill ของเขาเนี่ยเป็นการโจมตีและติดกัดก่อนเลยนะก็คือเหมือนกับ boost damage ไปอีกหนึ่งอ่ะเพราะว่ามันจะเจ็บอีกใน turn ถัดไปนะครับเป็นการโจมตีทั้งหมดด้วยทั้งจิมมูจริงๆตัวนี้ดีนะใช้ combo ได้กับหลายๆตัวเลยมีอีกสักตัวปะ สวยไอ้เอ้ยกูไม่อยากจะด่าคำนั้นออกมา หมดไปสามสิบใบแล้วเหรอนี่กูสะสมทั้งวันทั้งคืนชื่นชมให้สมฤทัยไปต่อ โอ้โห ยังไง กูถามจริงไม่มีการการันตุงการันตีอุ้ยแต่แว่นนี้รู้สึกใส่สบายดีจริงนะไม่มีการการลงการการันตีเลยเหรอ ไปดีๆอย่างน้อยมาสักหนึ่งสุดยอดเดียวร้อยโอ้โหต้องเป็นในตัวฉีดยาหรืออะไรที่เกี่ยวกับวิทยาศาสตร์แน่นอนเป็นไงเอ้ยเฮ้ยตัวนี้ก็ combo กับไอตัวนั้นได้ครับไอตัวนั้นมันโยน debuff เว้ยตีหมู่ไปรองเท้าเหยียบลงมาแล้วก็มีการโยนกัดกร่อนขึ้นด้วยเอาจริงมันก็ใช้ได้แหละในสายเทคนิคอะนะ เฮ้ยมาสองไม่ไม่มีฉันอยู่ก็ไม่ไหวแล้วสินะกูอยากได้ยุงอ่ะยุงแม่งไม่พูดอย่างนี้แน่อ๋อ พายุนรกนะครับผมมาอีกแล้วฟูโบกิโอ้เยอะเกินไปละเยอะเกินไปละฟูโบกิ เฮ้ยทัตสึมากิ อยากได้หลายตัวเลยออกมาเถิดเถิด SSR จะไม่มาเลยเหรอวะคลิปเนี้ยผมถามแค่นี้ไป ประมวลผล หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ประมวลผลสำเร็จทอง เฮ้ยนั่นเลยสิอย่างนั้นสิวะฉันยังต้องเรียนพิเศษขอกลับก่อนได้ไหมมาแล้วครับยินดีต้อนรับจักรพรรดิเด็กครับผมมา โอ้โห รัวแขนมาเลยคิดว่าตัวนี้น่าจะได้เฉิดฉายนะครับผมน่าจะได้เฉิดฉายเอ้ยกะโหลกของฉันหนากว่าคนธรรมดาหลายเท่า ไม่รู้ว่ะตัวละครอะไรโป้งเขาให้อ๋อ Hammerhead อ่า ถือว่าโอเคนะสำหรับจักรพรรดิเด็กนะครับแต่ว่ามันไม่เข้า combo เลยกูจะปั้นตาม combo ตัวละครโบลอสนะตัวละครไม่ได้เก่งเวอร์ไม่ได้โหดขนาดนั้นเงื่อนไขเยอะแล้วก็ต้องเปิดให้ได้ตัวตามเงื่อนไขทั้งหมดเตียว combo กับมันโอ้โหปวดหัวเลยเอาละหนึ่งสองสามไป ได้ยินเสียงพี่จงออกมาเจ้ายุงเอ๋ยยุงน้อยเฮ้ยฉันก็แค่ทำไปด้วยความยุติธรรมเพียงเท่านั้นโอ้ยนี่คุ้นมากเลยครับอ๋อหน้ากากหวานฮึบฮึบพับฟัง แต่ แท้เจ็บว่ะ มาเอาละถ้าได้ยินค่านะไก่กุ๊กอันนี้เหรออันนี้เอาเป็นอาชูล่าวัคซีนแมนก็ได้ปลดล็อก passive โอ้โหยุงก็ได้อยากได้ยุงที่สุดเลยขอได้ยุงได้ไหมขอยุงเถอะว่ะเฮ้ยอย่าไม่กี่โหลดอะไร อ้าวฉันก็แค่ทำไปด้วยไอ้กากหวานมึงมาอะไรขนาดนั้นวะเฮ้ยผมได้มันมาเป็นสิบเลยครับมันเลยเป็นตัวละครหลักในดีผมไงเดี๋ยวผมจะให้ดูนะดูแปดสิบเก้าตัวผมว่านะแม่งทิ้งเถอะโบลอสอ่ะเพราะยังไงแม่งหน้ากากหวานผมก็ซัดได้ยันกี่ดาวอ่ะดูดิผมว่าผมต้องทิ้งโบลอสว่ะเอ้ยอยากจะรีวิวโบลอสแต่ tier มันก็ไม่ได้เก่งขนาดนั้นนะผมบอกเลยว่าหน้ากากหวานนี่ ยู เอส บวกเลยนะครับผมค่อนข้างจะเก่งมากๆเลยนะ กูต้องทิ้งโบลอสจริงเหรอวะเนี่ยสายในฝันของผมนะครับจบแล้วผมว่านะครับผมน่าจะต้องมาปั้นหน้ากากอะเพราะว่าผมขาดแค่เอ่อทัตสึมากินะครับก็จะได้ buff พลังโจมตีเพิ่มขึ้นอีก สิบเปอร์เซ็นต์ ผมว่าผมน่าจะต้องมาปั้นทีมนี้แล้วล่ะเสียดายมากเลยครับผมแต่ตัวละครไม่เป็นใจไงต่อให้เราขึ้นขั้นโบลอสมาเนาะการข้ามขีดจำกัดดาวเนี่ยก็ต้องใช้เศษชิ้นส่วนของโบลอสในการสามดาวแล้วก็ท้ายพอสี่ดาวต้องใช้สิบสองเศษนะครับแบบนี้เดี๋ยวผมให้ดูนะครับสิบสองตานะครับผมว่าเส้นทางของโบลอสนี่น่าจะหนักอยู่นะถ้าวัดกันกับตัวนี้เนาะคงค้างไว้ที่สองดาวเพื่อปลดล็อกแล้วก็อัพเอามันอะอัพมารีวิวอะแต่ก็นะครับผมอย่าเพิ่งน้อยใจไปนะครับเพราะตัวละครที่เราได้มานั้นนะครับมีทั้งจักรพรรดิเด็กนะครับผมบอกเลยว่า skill call ดีเหมือนกันนะครับถ้าคินะครับผมจะเพิ่มสองจุดนะได้สี่ครั้งแล้วขั้นสูงก็คือ ulti แรงขึ้น สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะโอ้โห skill call ก็ถือว่าเอาเรื่องอยู่เหมือนกัน skill ติดตัวนะครับทุกครั้งที่จักรพรรดิเด็กเคลื่อนไหวโอ้คือมันออก action อะไรเนี่ยเออเข้าสู่สถานะกระหน่ำหนึ่งรอบเฮ้ยอย่างนั้นเลยเหรอวะเอาจริงนะมันก็เป็นอีกหนึ่งตัวที่แม่งเยี่ยมมากเลยนะสุดยอดเลยนะทางสายเทคนิคแล้วก็ skill สองนะครับเป็น skill การโจมตีแนวนอนโหมีโอกาส ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะที่จะทำให้ stun อีกเป้าหมายเดียวนะครับตัว พี วี พี เลยล่ะเรียกว่าตัว พี วี พี เลยดีกว่าเอาละถ้ายังไงก็เดี๋ยวผมปั้นมาให้ดูแล้วกันนะครับสรุปว่าผมไม่ได้เจ้าเจ้ายุงนะมันเป็น SR ที่แทบจะหายากมากๆเลยนะสองตัวละครเนี้ยไม่หายากมากเลยเว้ยหายากกว่า SSR อีกอะนะโอเคไม่เป็นไรเลยครับเดี๋ยวคลิปวิดีโอหน้าเดี๋ยวเราสะสมกันใหม่แล้วก็เดี๋ยวมาอัปเดตทีมให้ฟังในคลิปวิดีโอหน้าเนาะแล้วคลิปหน้านะครับเราจะเปิดอะไรนะครับก็เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับผมวันนี้ขอขอบคุณทุกๆคนด้วยอย่าลืมนะครับกดไลค์ให้เป็นกำลังใจสำหรับผมและก็กดแชร์นะครับถ้าชื่นชอบคอนเทนต์และคลิปวิดีโอแบบนี้ผมจะมาเจ๊งกันต่อในคลิปวิดีโอต่อไปเจอกันคลิปวิดีโอหน้าครับผมสวัสดีครับบ๊ายบาย